ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 63 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเชื่อมสัมพันธ์ ทุกสิ่งในโลกล้วนเป็นเงาที่สะท้อนจากจิตภายใน เมื่อจิตดีงาม ทุกสิ่งจึงดีงามด้วย คติธรรมบทที่ 63 ข้อ 7 เมื่อรู้แต่ทำไม่ได้ เท่ากับรู้โดยเปล่าประโยชน์ เริ่มลงมือกันเถิด เมื่อมีก้าวแรกแล้ว ก้าวหลังจากนั้นจึงตามมาด้วยดีเอง 8 ในโลกโลกีอันวุ่นวาย ใครอยากหงุดหงิดกระสับกระส่าย ปล่อยให้เขาหงุดหงิดกระสับกระส่ายไปสักพัก เมื่อถึงเวลาจึงสงบเงียบเอง เราเพียงแค่รักษาสติตื่นรู้ ในความสงบนิ่งมีพร้อมทุกสิ่ง 9. ทุกข์และสุขล้วนเป็นภาพปรากฏในใจ จะทุกข์หรือสุขก็คงอยู่ได้ไม่นาน อาศัยทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาตระหนักรู้จิตภายใน เมื่อภายในจิตไร้อัตตา ความรู้สึกทุกข์และสุข ล้วนจะแปรเปลี่ยนเป็นธารน้ำอันสดชื่นที่สงบนิ่ง 10. อย่าพร่ำบ่นต้องสำนึกบุญคุณ คือการแสดงออกของจิตสำนึกที่มีการพัฒนา ทุกสิ่งในโลก ล้วนเป็นเงาที่สะท้อนจากจิตภายใน เมื่อจิตดีงามทุกสิ่งจึงดีงามด้วย 11. ผู้อื่นพูดอะไร เราไม่อาจควบคุมได้ แต่เราอาศัยคำพูดนั้นมาฝึกฝนจิตใจได้ หากมีข้อบกพร่องก็แก้ไข หากไร้ข้อบกพร่องก็คือเป็นข้อเตือนใจ เมื่อเกิดการเติบโตขึ้น จะอยากบอกเขาว่า ขอบคุณ โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ 28 เมษายน 2566 เผยแพร่วันที่ 1909